มี ชาวสวนยางท่านไหนยังใช้วิธีผสมน้ำส้มแบบเก่ามั้งครับ แบบเก่าก็คือแบบที่เราเคยทำแผ่นนะครับผมก็เราจะเอาน้ำส้มนะครับกรดซัลฟิวริกเนี่ยมาผสมกับน้ำ ในปริมาณเยอะๆนะครับผมก็คือ สองถึงสาม ลิตรผสมกับน้ำ สี่สิบถึงห้าสิบ ลิตรนะครับผมแล้วก็ ใส่ขวดพาไปหยอดทำเป็นขี้ยางนะครับผมผมก็ยังใช้วิธีแบบ เดิมๆอยู่นะครับสมัยก่อนที่เคยทำแผ่นเนี่ยเราสมน้ำส้มแบบนี้ไว้ ปัจจุบันเราก็ยังสม น้ำส้มก็คือเนี่ยกรดซัลฟิวริก กับน้ำ สี่สิบห้า ลิตร อ่าเมื่อก่อนมันขวดนึงอ่ะมันเป็นลิตรแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเขียนว่าหนึ่งกิโลแล้ว ก็เท่ากับอ่าสองขวด กับน้ำ สี่สิบห้า ลิตร แล้วค่อยไปหยอดขี้ยางนะครับผมขี้ยางก็แข็งสวยมีน้ำหนักเหมือนกันนะครับผม ผมก็ยังใช้วิธีโบราณอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวนี้มันก็คือน้ำกรดนะครับผมน้ำกรดแท้เลยนะครับผม มีฤทธิ์กัดกร่อนค่อนข้างแรงนะครับผม ก็เลยเอามาเจือจางกับในน้ำก่อน โอเคครับ จริงผมก็ทำไปหลายคลิปแล้วแหละแบบเนี้ยอันนี้ก็ยังเป็นวิธีแบบ สมัยเก่าแบบโบราณนะครับผมแล้วมันค่อนข้างจะประหยัดน้ำส้มนะครับไม่เปลือง ก้อนขี้ยางก็ขาวสวยมีน้ำหนัก เหมือนกันครับผม